สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับผม นายพินิจพระเครื่องนะครับเนาะ วันนี้เราก็จะมาดูสมเด็จ ในตำนานที่นับวันยิ่งจะ หาดูหาชมได้ยาก เพราะว่าพระสร้างมาน้อย ส่วนมากคนเขาก็จะเก็บ ก็เลยไม่ค่อยมีให้เห็นกัน ทุกวันนี้เนาะครับเนาะ องค์นี้เป็นเกศไชโย7ชั้นครับผม ในวงการเขาก็เรียกว่าพิมพ์นักเลงโต บางคนก็เรียกว่าแขนติ่ง นะครับเนาะ เราก็มาดูกันโดยรอบๆครับผม นี่ก็คือพระสมเด็จในตำนาน ที่นับวันก็จะหาดูหาชมกันได้ยาก เราก็ดูกัน คร่าวๆไปก่อนนะครับเนาะ แล้วค่อยมาดูรายละเอียด นี่ครับ บางคนเขาก็บอกว่า ไม่มีการสร้าง พระสมเด็จโตท่านไม่ได้สร้างเป็น ของ ฝีมือของสนามของเก๊ ก็ว่ากันไปนานาจิตตังเนาะครับเนาะ แต่จริงๆแล้วก็มีการสร้าง มันมีหลักฐานครับทุกวันนี้มัน หลอกลวงโกหกกันไม่ได้ครับ เราเปิดเข้าไปดูใน Google ใน YouTube มันก็จะมีให้เห็นเนาะครับเนาะ ว่าพิมพ์นี้บางคนเขาก็เรียกว่าสมเด็จนอกพิมพ์ สมเด็จเป็นเกศไชโยเป็นพิมพ์ตลกก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะ เราก็มาดูรายละเอียด โดยรวมๆกันเนาะครับเนาะ พระองค์นี้นี่ สังเกตดูครับกดได้คมชัด เนี่ยจะเห็นเป็นเงาเลยครับตรงแขนติ่งๆนี่ครับ ที่เป็นเงาๆนี่คือ เนื้อพระจะนูนขึ้นมาเห็นไหมครับเนี่ย พระองค์นี้จะกดได้คมชัด แล้วเราก็จะมาดูกันว่าสาเหตุที่พระกดได้คมชัดนี้ เกิดมาจากอะไร ตรงนี้เหมือนจะเป็นคราบกรุนะครับเนาะ จะให้ดูกันชัดๆนี่ครับเหมือนจะเป็นคราบกรุ พอเราดูไปก็จะเหมือนพระ มีรอยรานรอยร้าว สาเหตุก็น่าจะเกิดมาจากว่า พอพระผ่านอายุมาเป็นร้อยๆปี150ปี160ปี ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง นี่ครับหลายๆท่านที่เขาบอกว่าให้ดูรอยปริแยก ยับย่นยุบ ก็จะมีในพระสมเด็จที่มีอายุ เป็นร้อยๆปีเนาะครับเนาะ เนี่ยครับรอยปริลานรอยแยก ถ้าเราสังเกตดูจะเห็น เป็นรอยแยก มีร่องรอยดำๆหลงเหลืออยู่พระองค์นี้บางทีอาจจะ ผ่านการลงรักมาก่อน แล้วก็ไปล้างหรือ ได้ผ่านการใช้เนาะครับเนาะ ก็จะทำให้ ลักหลุดล่อนออกไป นะครับ อันนี้ก็คือ เราจะต้อง ดูให้ออกว่า รอยปริเนี่ย รอยปริรอยแยกเนี่ย มันจะเป็นธรรมชาติครับมีห่างมีถี่มี วิ่งสเปะสปะไปทั่วครับมันจะไม่วิ่งเป็นเส้นตรงเนาะครับเนาะ นี่ก็คือเทคนิคในการดูพระสมเด็จครับผม ทีนี้เราก็มาดูด้านหลังกัน นี่ครับอันนี้คือมวลสาร น่าจะเป็นวัชพืช ที่เขาบอกว่า ในพระสมเด็จ บางครั้งก็จะมี เกสรดอกไม้อันนี้ก็น่าจะเป็นเกสรดอกไม้ ที่ผุ สลาย ไปตามกาลเวลาเนาะครับเนาะ เนี่ยครับนี่ก็คือธรรมชาติ พระองค์นี้สาเหตุที่ทำไม กดได้ชัดถ้าเรามองไปจะเห็นลายๆ ทั่วองค์พระนะครับเนาะเนี่ยสังเกตดูดีๆนะครับ พระสมเด็จนี่มี การ ผลิตการ สร้างกัน หลายแบบหลายอย่าง ตามยุคตามสมัยตามวาระ พระองค์นี้ก็น่าจะสร้างมาจาก ยุคแรกๆ ถ้าสังเกตดูดีๆเราจะเห็นว่า อันนี้คือ รอยนิ้วมือครับเนี่ยครับ นี่คือรอยนิ้วมือนะครับ พระองค์นี้เป็นพระที่กดด้วยมือ พอพระที่กดด้วยมือเนี่ยครับ สิ่งที่ตามมาก็คือ เห็นไหมครับรอยขอบข้าง จะไม่มีการตัด นี่ครับ จะมนมนจะไม่มีการตัด การดูพระสมเด็จต้องสังเกตดูครับ ถ้าเป็นพระเก่าๆบางองค์ที่กดมือก็จะไม่มีรอยตัด บางคนก็จะไปหารอยตัดว่าเขาบอกว่าพระสมเด็จเก่าๆต้องมีรอยตัดมันไม่ใช่นะครับนะ เราต้องดูให้ครบทุกอย่าง เห็นไหมครับ พอพระกดมือ ความคมชัดมันก็จะไม่สม่ำเสมอ ฝั่งนี้ก็คมชัดพอเราพลิกกลับลงมาตรงนี้ ข้างล่างนี่ก็จะติดบ้างไม่ติดบ้าง โดยเฉพาะช่วง ที่ติดลางๆเนี่ยครับบางองค์เวลาติดก็ติดชัด นี่แหละครับนี่ก็คือการดูพระสมเด็จ เราจะไปดูจุดใดจุดหนึ่งตำหนิตรงนั้นตรงนี้ เพราะว่าพระที่ผ่านอายุมาเป็น150 ปี160 ปีเกือบ200 ปีอย่างเงี้ย มันก็จะ ผุสลาย ไปตามกาลเวลา เนี่ยครับถ้าใครไปเจอก็จะไปคิดว่าเป็นพระเก๊นะครับนะ พระองค์นี้มีประวัติการสร้างครับผม แต่ทุกวันนี้ไม่ค่อยเห็นผ่านสายตาเพราะว่า พระเหลือน้อย พระผ่านการเวลามาเป็นร้อยๆปีเกือบ200 ปีมีแตกมีหักมีบิน จะหาองค์สวยๆก็ยาก อย่างที่ผมได้มาก็ถือว่าโชคดีองค์นี้ก็สวยมากๆสภาพสมบูรณ์ เนี่ยแหละครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับดูรับชมนะครับเนาะเพราะว่า เราก็ ฟังหูไว้หูนะครับเนาะ ของพวกนี้บางทีถ้าเรา ยังไม่ชำนาญยังไม่เก่งก็ ค่อยศึกษาไปนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการดูพระสมเด็จกันเนาะครับเนาะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับดูรับชมนะครับผม